คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมกระต่ายถึงสามารถหลบหนีจากภัยอันตรายได้เร็วนัก กระต่ายเป็นสัตว์ที่มีสายตารอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งหมายความว่าพวกมันสามารถมองเห็นได้แทบทุกทิศทุกทาง โดยไม่ต้องหันหัวเลย ความสามารถนี้เป็นผลมาจากตำแหน่งของดวงตาที่อยู่ด้านข้างของศีรษะ ช่วยให้กระต่ายสามารถตรวจจับนักล่าได้อย่างรวดเร็ว การวิจัยพบว่ากระต่ายสามารถมองเห็นได้ไกลถึง สองร้อย เมตร แต่พวกมันมีจุดบอดตรงหน้าที่แคบมาก นี่เป็นข้อเท็จจริงที่น่าสนใจ เพราะหมายความว่า ถึงแม้กระต่ายจะมองเห็นได้รอบด้าน แต่ก็ยังต้องอาศัยการหมุนหัวเพื่อโฟกัสในบางจุด ข้อมูลนี้ยังเชื่อมโยงกับประสบการณ์ในชีวิตประจำวันของเรา เมื่อคุณเห็นกระต่ายอยู่ในสวนหลังบ้านในตอนเย็น พวกมันไม่ได้เพียงแค่รู้สึกสงบ แต่กำลังเฝ้าระวังภัยรอบตัวด้วย ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ